ราคาน้ำมันวันนี้มีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้าง มาดูกันวันนี้ ราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคมมีการอัปเดตราคาเบนซิน ดีเซล และแก๊สโซฮอล์จาก สาม ปั๊มใหญ่ที่นี่ ปตท บางจาก และเชมาดูรายละเอียดราคาแต่ละชนิดกันเลย ราคาน้ำมันจาก โอ อาร์ ดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร เบนซิน สี่สิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า แบบซูเปอร์พาวเวอร์ สี่สิบจุดศูนย์สี่ บาทลิตร ดีเซล บี เจ็ด แบบซูเปอร์พาวเวอร์ สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาทลิตร ราคาน้ำมันจาก บางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล S สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทลิตร ไฮดีเซล S สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดห้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า S EVO ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ S EVO ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด S EVO สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า S EVO สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร ราคาน้ำมันจาก เชล เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ ยี่สิบ สามสิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบสองจุดสามห้า บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล บี เจ็ด สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล บี เจ็ด สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น มีข่าวดีมากกว่านี้อีกที่รอคุณด้วย พรุ่งนี้ค่อยเติมน้ำมัน มีการปรับลดราคาน้ำมันทุกชนิดลง สามสิบถึงห้าสิบ สตางค์ลิตรทำให้คุณสามารถเติมน้ำมันได้เพียงพอดีกับราคาที่เหมาะสมกว่า อย่าลืมติดตามเราในเว็บไซต์และช่องทางต่างๆของ The Bangkok Insight เพื่อรับข่าวสารและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับราคาน้ำมันและข่าวสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนและเศรษฐกิจด้วยนะ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม ชมเว็บไซต์ของเรา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแบงคอกอินไซต์ ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงคอกอินไซต์ X เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงคอกอินไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช ดีแบงคอกอินไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แชนแนล สแลช ยูเซอร์ ห้า ที เด สอง เอ็กซ์ จี และอย่าลืมเข้ามาติดตามและแชร์ความคิดเห็นของคุณกับเราเลยนะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการปรับราคาน้ำมันลดลงนี้ มีข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำใดๆที่คุณอยากจะแบ่งปันกับเราไหม มาพูดคุยกันในกลางคนเลย